สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราก็อยู่กับเกม Tensura King of Monsters หรือเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้ว วันนี้ก็จะมาแนะนำการลงดันบอสดันอาวุธหมูเก้าส่วนตัวละครที่ใช้ก็จะเป็น โซเอ Class A แล้วก็ Shion Class S แล้วก็เอเลนและไทอาแล้วก็ริมุรุตัวหลักของเรานะครับ ส่วนอุปกรณ์ของโซเอ Class A นะครับ ก็จะเป็นเซตนินจาสี่อันบวกเก้านะครับ ส่วนอีกสองชิ้นก็จะเป็นเซตอะไรก็ได้บวกสามนะครับ แต่แนะนำเป็นเซต Storm ที่บวก critical สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วน stack รองก็แนะนำให้เป็นโบนัสโจมตีกับบล็อกนะครับ ต่อไปเอเลนนะครับ ก็แนะนำเซตครอบงำบวกเก้า สี่ชิ้น อีกสองชิ้นก็จะเป็นเซตเอลก็ได้นะครับ ส่วน stack รองก็จะเน้นเป็นพลังป้องกันบล็อกแล้วก็ เอช พี ส่วนไทอาก็จะเน้นของถึกพวก เอช พี พลังป้องกันหรือบล็อก ส่วนชิออน S ก็จะใส่เซตดูดเลือดบวกเก้า สี่อัน อีกสองอันเน้นพลังโจมตี หรือเลือดก็ได้ stack รองแน่นอน เอช พี พลังป้องกันแล้วก็บล็อก ตัวต่อไปริมุรุ สกิลพิฆาตใช้เป็น Reset Cooldown โจมตีทั่วไปใช้ Heal ส่วนพรสวรรค์ใช้คำสั่งปลุกใจที่จะตีได้สองรอบ ในส่วนของตำแหน่งการยืนก็ตามนี้เลย และที่สำคัญที่สุดก็คือเอเลนต้องแช่แข็งให้ติด ตอนเริ่มเกมมาถึงก็ปล่อยให้หมูตัวทางซ้ายตีมาก่อนเลย แล้วก็ใช้สกิลโซเอ ถ้าเกิดใช้สกิลก่อนก็จะทำให้ร่างแยกของโซเอตายไปใน turn แรกเราจะโดนบอสหมูตีก่อนครั้งหนึ่ง แต่ไม่ต้องตกใจยังไงก็รอด turn ที่สองให้กดสกิลเอเลนแช่แข็งได้เลย ที่สำคัญคือต้องแช่ให้ติด ถ้าพลาดแนะนำให้รีแล้วเริ่มใหม่เลย เสร็จแล้วกดสกิลของริมุรุเพื่อรีสกิลให้เอเลนใน turn ที่สามให้กดสกิลของไทอาเพื่อปลดอาวุธ monster ทั้งหมด เสร็จแล้วกดสกิลของโซเอเพื่อสร้างร่างแยก ส่วนบอสจะตีปกติสลับใช้สกิล ulti ในแต่ละ turn ใน turn ที่สี่ให้ใช้เอเลนแช่แข็งบอสใน turn ที่ห้าให้ใช้ไทอาปลดอาวุธศัตรูอีกรอบ และใช้ริมุรุรีสกิลให้เอเลน ถ้าสกิลโซเอรีเสร็จแนะนำให้กดใช้ได้เลย ใน turn ที่ เจ็ด skill ของไทอาจะหมด แนะนำให้ชิออนใส่ skill stun ได้เลย
これは大いなる
ใน turn ที่ แปด ของผมนั้นพลาดไปนิดหน่อย แต่ตัวละครยังรับ damage ไหวอยู่ ใน turn ต่อไปก็วน loop เหมือนเดิมได้เลย ใช้ชิออนสลับกับเอเลน และให้ริมุรุรี skill ให้ชิออน เพื่อ stun บอสได้เรื่อยๆ และบอสต้องตายก่อน turn ที่ สิบห้า
これは大いなるし。
ก็จบไปแล้วนะครับ กับการตีดันบอสอาวุธที่ เก้า เป็นอันสุดท้าย ไว้เจอกันคราวหน้านะครับ บ๊ายบาย